สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ตัวหนึ่งนั้นก็คือ Surge Protection Device มาดูกันว่ามันคืออะไรและทำงานอย่างไร มาเริ่มกันเลย ระบบไฟฟ้าแบบ1เฟสในบ้านเรา โดยปกติจะมีแรงดันอยู่ที่ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะครับ เวลาที่เราจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ยกตัวอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ก็แล้วกันนะครับ เราก็แค่เสียบปลั๊กเข้าไปที่เต้ารับนะครับ ก็จะเกิดการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ จากสายไลน์ผ่านคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ไปสาย neutral เพื่อกลับไปที่จุดกำเนิดไฟฟ้า จึงทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้สามารถใช้งานได้ แต่ในวันที่เกิดฝนฟ้าคะนองหรือเมฆฟ้าผ่านะครับ ถ้าฟ้าผ่าลงมาจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้านะครับ ไหลจากก้อนเมฆลงสู่พื้นดินทำให้เกิดสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำขึ้นทุกทิศทางนะครับ โดยสนามแม่เหล็กนี้ก็จะไปเหนี่ยวนำกับระบบสายส่งไฟฟ้าของการไฟฟ้านะครับ ที่อยู่บริเวณถนนที่จ่ายไฟให้ตามบ้านคน ซึ่งการเหนี่ยวนำนี้เองทำให้เกิดไฟกระโชกขึ้นในระบบสายส่งไฟฟ้าของการไฟฟ้า แรงดันที่เกิดขึ้นก็จะมีมากถึง 6,000 โวลต์ โดยไฟกระโชกนี้จะวิ่งจากสายส่งของการไฟฟ้าผ่านมิเตอร์ไฟแล้ว ก็วิ่งเข้าไปผ่านตู้ Consumer Unit หลังจากนั้น ก็จะวิ่งไปที่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียบปลั๊กอยู่ ในตัวอย่างก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็จะเสียทันที ในกรณีนะครับ ถ้าเราจะป้องกันไม่ให้คอมพิวเตอร์ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เสียหายจากฟ้าผ่าเราจะทำอย่างไร ถอดปลั๊กออกก็เป็นวิธีที่ดี แต่ถ้าหากเราใช้งานอยู่เราจะทำอย่างไร ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งมาแก้ปัญหาในจุดนี้นะครับ นั้นก็คือ Surge Protection Device นะครับ หรือ SPD อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ จะติดตั้งในตู้ Consumer Unit เพื่อทำหน้าที่กันไฟกระโชกไฟกระชากนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง SPD รุ่น QO SPD 20 นะครับ ในการติดตั้งนะครับ ให้ติดตั้งที่ช่องแรกถัดจาก Main Breaker ส่วนสายที่ให้ติดมากับตัว SPD นะครับ ก็ให้เอาไปติดกับกาวบาร์ทีนี้เรามาดูการทำงานของ SPD กันครับ ในสภาวะปกติที่แรงดัน 220 โวลต์ตัว SPD จะมีค่าความต้านทาน หรือค่าโอห์มสูงมาก จนทำให้กระแสที่ไหลผ่านตัวมันมีค่าน้อย ดังนั้นกระแสทั้งหมดจะไหลไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้า แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าไฟกระโชกเข้ามาในระบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะมีแรงดันมากกว่าปกติถึง 6,000 โวลต์ตัว SPD จะลดค่าความต้านทานลง เพื่อให้กระแสส่วนใหญ่ไหลผ่านตัวมันกลับไปยังจุดกำเนิดไฟฟ้า รวมถึงลดแรงดันไฟฟ้าลง เพื่อจ่ายไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยที่เครื่องใช้ไฟฟ้ายังใช้งานได้ปกติ คราวนี้นะครับมาถึงการสังเกตว่า SPD ยังสามารถทำงานได้อยู่หรือไม่ เนื่องจากว่าไม่มีอุปกรณ์ในการ test ทางผู้ผลิต จึงได้ทำสถานการณ์ใช้งานมา เพื่อให้เป็นจุดสังเกต ผู้ผลิตบางเจ้าก็จะทำเป็นไฟ LED แสดงสถานะแทน โดยสถานะจะเป็นดังนี้นะครับ ถ้าเป็นแถบสถานะหรือว่าไฟ LED สีเขียวแสดงว่าใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าเป็นสีแดงหมายถึงหมดอายุการใช้งานแล้ว หรือใช้งานไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นอย่าลืมสังเกตกันนะครับ เพราะอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ใช้ได้ครั้งเดียวแล้วก็ต้องเปลี่ยน ถ้าที่บ้านของท่านติดตั้งไว้ตัวเดียวหากฟ้าผ่าแล้วให้รีบปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วถอดปลั๊กออกทันที เพื่อป้องกันความเสียหายจากฟ้าผ่าครั้งที่ 2 สำหรับวันนี้กระผมขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ขอบคุณครับ